สวัสดีค่ะ ถึงน่าจะง่วงแต่จริงๆแล้วไม่ได้ง่วงนะคะ ตอนนี้กำลังเป่าผมอยู่ค่ะ วันนี้จะมารีวิว รูปแบบในการใช้ชีวิตประจำวันของหญิงแย้นะคะ เริ่มต้นจากการเป่าผมนิดนึง แล้วก็เออเปลี่ยนใจแล้วมาแต่งหน้าแทนดีกว่าติดสติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะสำหรับวันที่แย้ต้องการให้ชั้นตาแย้หนาๆจะได้กรีดอายไลเนอร์ได้เยอะๆ ขั้นตอนถัดมาค่ะบำรุงใต้ตาด้วยโมเดเย่ Snail นั่นเองนะจ๊ะ เป็นครีมทาตาทำให้ตาของเราไม่บวม แล้วก็ไม่คล้ำแล้วก็ไม่เหี่ยวด้วยนะคะ แล้วส่วนหน้าก็ใช้ Snail Cream เหมือนกันของโมเดเย่เช่นเดียวกันจ้าถูๆไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะ แยก็จะลงรองพื้นที่หน้าด้วยสิ่งเหล่านี้ค่ะ ซี ซี หอยสองสีนะคะ สีเขียวสีขาวแล้วก็ตามด้วยบิซูบิซูนะคะ เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> ทำให้มันเกิดความ glow นั่นเอง แล้ววันนี้แย้ขอใช้แปรงในการลงรองพื้นค่ะ เพื่อได้ความบางเบาอย่างสูงสุดลองดูกัน นี่ค่ะ ส่วนวิธีการก็อ่ะปัดออกปัดออกปัดออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องระวังนิดนึงสำหรับคนที่ใช้แปรงนะคะ คนที่แพ้สเตียรอยด์อยู่ไม่ควรใช้แปรงนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ผิวแย้แข็งแรงขึ้นมาแล้วจ้ะ ถัดมาค่ะตามด้วยคอนซีลเลอร์จ้ะ คอนซีลเลอร์แย้ใช้เป็นของ Etude นะคะ ตัวนี้ดีมากใช้ number one นะจ๊ะสำหรับสาวผิวเข้มใช้ number two จ้ะ ถัดมาค่ะ ทรี ซี อี สีชมพูตัวนี้ เอาไว้ลงที่แก้มนะคะ ใช้แปรงลงนี่ โอเค ตัวนี้จะแบบว่าสำหรับคนที่ขาวจัดๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสีมันจะค่อนข้างอ่อนมากเลย แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วแก้มแบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปใช้เบนไนค่ะ เป็นแป้งฝุ่น อย่าเชื่อว่าอันนี้น่าจะดีกว่านาทรีฟนะคะ แต่ราคาก็สูงกว่า <laughs> ตามเรื่องตามราวนะคะ ราคาจะสูงกว่าอยู่แล้วนะคะ ก็ใครมีตังค์หน่อยก็ลองใช้ดูนะคะอ่ะตัวถัดมาค่ะ shading หน้านะคะ ด้วย Botanic ค่ะ เป็น pressed powder นะคะ จริงๆแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้นะคะ มันไม่ใช่ bronzer จริงๆ แต่มันเป็น pressed powder สำหรับคนผิวเข้มค่ะ ถัดมานี้ลายด่างนะคะ ด้วยพู่กันปลายแบบเล็กๆ นิดนึงนะคะอ่ะ เหลาจมูกโดยที่ไม่ต้องพึ่งหมอศัลยกรรมจ้า ถัดมาค่ะทำคิ้วทำคิ้ว คิ้วสองมิตินะคะ <laughs> ไม่สามารถทำเป็นสามมิติได้ เนื่องจากว่าเขียนเอานะคะ ใช้ของ Etude ค่ะ ชอบมากตัวนี้ จะเป็นสีที่เข้มที่สุดของ Etude นะคะ จะได้เหมาะกับสาวผมสีดำ Asian look Oriental อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยแปรงปัดด้านหลังแบบนั้นค่ะ ถัดมาจากอาร์ตี้ยอดนิยมเลยนะคะ ตัวนี้แยก็ซื้อตุนๆเอาไว้นะคะ เพราะเป็น limited edition <laughs> เราก็ต้องเก็บไว้นิดนึง ไม่รู้ตอนนี้น่าจะไม่มีขายแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ขัดเบ้าอะไร แต่ว่าก็ทำให้ตามันดูบวมน้อยลงนะคะ แล้วก็ใช้สีอ่อนๆนะคะทำให้เกิดโหนกคิ้วมันนูนสามมิติออกมา ถัดมาค่ะเป็นอายไลเนอร์แบบ waterproof นะคะ เป็นแบบแท่งแบบครีมกรุบกริบนะคะ ของ Etude ตัวนี้กันน้ำได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ดัดขนตาด้วยที่ดัดขนตาของ Shiseido นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นมาสคาร่าเหมือนเดิมและตามด้วย หน้ามันวาวของเกาหลีนะคะ ตัวนี้ใช้อีทูดี้เป็นสีส้ม แล้วก็ตามด้วยลิปสติกของลามครามสีโกแก่เอ้ยโคแกตนั่นเองค่ะ ข้างในใช้อีทูดี้สีแดงนะคะทำให้ปากดูมีอะไรมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเป่าผม เป่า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 แล้วก็ใช้ โอ เอ็ม จี ของเลอซาชานะคะ ตัวนี้จะเป็น pink version สำหรับชะนีชอบสีชมพูก็ลองใช้กันดูนะคะ วิธีการดูเหมือนจะยากตอนแรก แต่จริงๆแล้วฝึกไปฝึกมานางก็ทำได้เฉยนะคะอ่ะแนะนำว่าให้ลองกับหัวคนอื่นก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยลองกับหัวตัวเองนะคะ จะง่ายกว่า นี่วิธีการอย่างนี้ แย้ม้วนแค่ปลายพอกรุบกริบ ต้นๆไม่ต้องม้วนนะคะ ม้วนเฉพาะปลายเท่านั้นใช้ความร้อนที่ สองร้อย องศาเซลเซียส นี่แบบนี้เลย เออม้วนเข้าม้วนเข้าหนึ่งสองสามปรื๊ดออกอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นไงกันบ้างคะลุคชิลๆแบบชะนีไม่ได้แต่งหน้าเอ๊ะหรือเปล่าเออได้ข่าวว่าเข้มยังไงอ่ะโอเค หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ นี่
Turn my back and slam the door. The snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen.